ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม เป็นผล test วี จี เอ การ์ดจอนะเป็น N เป็น Inno สาม ดี นะครับผมหนึ่งพัดลมนะครับ จะเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ นะครับผมหนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกนะครับ พัดลมหมุนปกตินะครับ ไม่คลอนไม่โยกนะครับ ขาการ์ดจอไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ มีพอร์ต ดี พี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ อย่างละพอร์ตนะครับ เพจหลังจะเจอปริ้นเป็นปริ้นเลยนะครับ ไม่มีเคลือบเพจหลังนะครับ นี่นะครับ เปิดติดปกตินะผม test โดยระบบ Full Mark ด้วยความละเอียด Full เอช ดี นะครับ frame rate ที่ได้อยู่ที่ หกสิบเก้า frame rate นะครับผม ในความละเอียด Full เอช ดี นะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ภาพไหลลื่นไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกนะครับ ผล test ได้แล้วนะครับผม frame rate อยู่วิ่งได้อยู่ที่ หกสิบเก้า frame rate นะครับ ในความละเอียด Full เอช ดี นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกนะครับผม นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับ ผ่านครับ